เธอต้อง ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ คือจะแต่ทิ้งจะ เฮ้ยอย่าคิดน้ำลายตัวเองดีกว่า โอเคเราลบอันนี้ออกโอเคเรามาสร้างใหม่ดีกว่า ก็ มาพบเจอกันอีกแล้วนะฮะ เล่นรอบนี้เราเอาแบบ hard เลยนะ ใช่ แล้วก็ อาจจะเปิดให้คนอื่นมาเล่น แล้วก็เปิดไปก่อน อันนี้อะไร โอ้ว้าว อันนี้จะเป็น มาแปลงร่างปะส่วนอันนี้ น่าจะเป็น กระเป๋าใช่กระเป๋าอันออนกระเป๋า ใส่อันนี้ไป ใส่อันนี้ไป มาดูที่ตรงนี้ใส่ไป แล้วก็อันนี้ ขุด โอเค มันนะเราดูก่อน เอาใส่ครบ ภาพไป คืออันนี้จะเป็นการเล่น add on ใช่ที่แบบจริงจังมาก เอ้ยไม่จริงจังนี่เพราะว่า ลืมไอ้เนี่ยผมลืมใส่ อะไรวะ hardcore ใช่ hardcore mode เดี๋ยวเราค่อยไป โหลดแล้วก็ค่อยมาใส่ ก็ได้ ไปเถอะ เริ่มเกมเลย เริ่มเลย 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 เมื่อเกิดเมื่อวานแต่นานเหลือเกิน เมื่อสิ่งที่เดิน มันยิ่งแคบลง เพียงเกิดเมื่อวานที่สุดกูทุกคนเรามาเกิดตรง ไบโอมไม้ไพรพอดี โอ้ว้าว โอ้สุดยอด มาแล้วก็มีแตงโมตรงนี้ด้วย ว้าว มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ work มาก แล้วเราเกิดแบบขอบๆด้วยนะเพราะว่าถ้าเราเกิด นั่นไงผมคิดว่าเราไปสร้างบ้านตรงนู้นอ่ะ น่าสนนะ ซึ่งตอนนี้เราควรหา อุปกรณ์ก่อนใช่ เราต้องหาอุปกรณ์ นะ เราต้องเอาอุปกรณ์หินก่อนเพราะว่าอุปกรณ์ไม้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้แบบ ขุดได้ทั้งต้นได้ใช่ เราต้องใช้อุปกรณ์ หิน เอ้ยเรามาขุดตรงนี้ไม่ได้ดิเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดเกิดใช่เราไม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวย เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย คือการ ที่เราจะมาเจอไอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะสำหรับผม เพราะมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอหรือเปล่าวะหรือครั้งที่สองวะ โอเคมีไฟแช็กด้วยแล้วก็มี ไฟ อะไรสักอย่าง ซึ่งก็มีแร่ทอง ซึ่งก็ มันกำลังเผา ไม้ป่าผมใช่ โอเคเดี๋ยวเรา คิดว่าเราต้องหา ที่ที่เหมาะงั้นก็ประมาณตรงนี้เพราะมันเลย จากจุดเกิดแล้วใช่ หรือไม่เรา มาตรงเนี้ยเราต้องข้ามมาก่อนเว้ย ซึ่งถามว่า ผมเมื่อกี้ผมพูดว่ามัสแปลงร่างเนี่ยคือเราต้อง มีอุปกรณ์แปลงร่างก่อนใช่ มันจะแปลงร่างได้ซึ่งตอนนี้เราก็ ยังไม่มีใช่ ซึ่ง อุปกรณ์มันก็ถามว่าขับง่ายไหมก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลย นะฮะถ้าเรามีของ คือถ้าเรามีของเราใจนี่ ไม่ยากเลยนะ ก็คือมันแค่ใช้เพชรประมาณ นึง ก็คือมันไม่ง่ายไปแล้วก็ไม่ยากไปนะใช่ เราต้องมีเพชรก่อนแล้วก็มีทองด้วย อาจจะไม่ผิด มีเพชรมีทองมีเลสโตนมีไอ้นู่นนี่นั่นก่อน เราถึงจะสามารถที่จะแปลงร่างได้ เพราะเอาจริงผมก็ลืมสูตรคราฟไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ หินมาประมาณ 11 อันวะ โอเค 11 อัน แล้วก็ทำขวานเลยรออะไร เพราะว่าขวานหินเนี่ยมันสามารถที่จะ ขุดแล้วมัน ก็จะแบบนี้ได้ งอแกะ2ตัว ถ้ามี3ตัวก็พอดีเลยอะ ทำเตียงได้ แต่ถ้ามี2ตัวแล้วผมว่าอย่าเพิ่งฆ่าเลย เพราะว่าฆ่าแล้วมันก็ยังทำเตียงไม่ได้เว้ย แล้วเราก็ ถ้านั้นแล้วผมคิดว่า เราควรเก็บ แกะ2ตัวนี้ไว้ก่อน แล้วคิดว่าเราควรที่จะ หาตัดต้นไม้ แถวๆเนี้ย ใช่ นี่ กดจ้องแล้วก็ ไปต้นจ้า ยิ่งต้นไม้สูงอ่ะบอกเลยยิ่งแหลก ไอ้ผายเอ้ยนิว โอ้มา เดี๋ยวเราต้อง ตัดต้นไม้แถวๆตรงจุดเกิดด้วยนะเพราะว่ามันจะได้ พอเราเกิดใหม่เนี่ยเราจะแล้วสมมติมันเป็นนอนคืนอ่ะ ซอมบี้จะได้ไม่ต้องมาไอ้นี่เรา ไอ้ถ้าเราเกิดใหม่เป็นตอนเช้าอ่ะ แล้วถ้าสมมติคือมันเพิ่งแบบเพิ่งเช้าแล้วไอ้พวกซอมบี้มันจะอยู่ในใต้ต้นไม้ไง ใช่ โอ้ อันนี้คือระดับ hard นะทุกคนมันเลยมีซอมบี้ เกิดตอนนี้ เอ้ยผมลืม ตายของตกเอ้ยตายของไม่ตกอะ ไปตายเหอะ รีบสร้างไงนิว โอเค เดี๋ยวเราคิดว่าอันนี้ไม่ได้วะ และอันนี้สามารถกันธนูได้4กันธนูดับ4แล้วก็สะท้อน2อันนี้กันธนู3ซึ่งไม่คุ้ม ใส่อันนี้ดีกว่า ใช่ มันได้แบบคุ้มๆ เราใส่อะไรไปดี อ๋อ เรามีไม้เยอะใช่ปะ จากการตัดต้นไม้ นี่ไง แล้วก็เอา ไอ้พวกเนี้ยมาเป็นไอ้นี่เว้ย คือไม้มันไม่สวยอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วเราก็ เอาไม้แบบนี้มาเป็นฐาน ใช่ แล้วก็ถ้าเราแบบไม่อยากตัดไม้ไกลๆแล้วก็มา ปลูกต้นไม้แถวนี้หน่อยก็ได้ โอเค ไป วัว เรามีวัวประมาณ2ตัวกับอีกครึ่งตัว เพราะว่า มีลูกวัวด้วย แถวนั้นมีหญ้าวะ หญ้าปะ หญ้าค่อนข้างที่จะ เยอะเลย ฉะนั้นเลยเดี๋ยวผมคิดว่าเราควรไปหาเมล็ดข้าวก่อนเว้ย ใช่ เมล็ดข้าว แล้วรู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอไอ้เนี่ย โคโค่บีนด้วย ซึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมยัง ขอยังไม่เก็บแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บคราวหน้า โอเค ตอนนี้ผมมีเมล็ดข้าวประมาณ 4 อัน ก็ เดี๋ยวเรามาทำโฮมแล้วก็ มาอันนี้ข้าวกัน เพื่อเราได้แบบเลี้ยงสัตว์ได้ ใช่ พอเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ย เราก็สามารถเลี้ยงข้าวพวกมันได้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปเอาหินกัน ใช่ หินเพิ่ม หินเพิ่ม เดี๋ยวเราที่ขุดหินแล้วด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวเราปลูกแตงโมด้วย เราได้มีแตงโมกิน โอเคแป๊บนึง น้อยหายหิวก่อน โอเค ครับอันนี้ แล้วก็ครับอันนี้ แล้วก็ โอ้โห ครับเป็นโฮ แล้วก็ ก่อนอื่นเลย เราต้องเอาไอ้สองอันนี้ปลูกก่อนเว้ย เดี๋ยวมันไม่มีไอ้นี่ เดี๋ยวเราเผลอครับ แกะเหรอ แกะตรงนี้มีหนึ่งตัว หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวตรงนี้หายไปไหน ไม่ได้ทำ เตียงนอนเว้ย น่าจะหายไปแล้วนะ น่าจะรีสปอนหายไปแล้ว หรือเปล่า ถ้ารีสปอนหายไปแล้วก็น่าเสียดายนะฮะ ใช่ แล้วก็ไม่เป็นไร มาตอนนี้เรายังไม่อ่านใช่ป่ะทุกคน แล้วก็ ฆ่าไปก่อนเลย ใช่ แล้วก็ตอนนี้คือเราเผาถ่านได้ ค่อนข้างจะอีทเยอะแล้ว ฉะนั้นเราก็เอาไม้นี่มา แปรรูป จากนั้นเราก็ คราฟมาก่อน ใช่ พอเราคราฟอันนี้มาใช่ปะ โอเค ไปอุ้ย creeper 2ตัวอยู่ตรงนั้น ผมคิดว่าเราควรลงไปหาอีสเตอร์เพชรก่อนเว้ย ใช่ เราได้แบบมี การแปลงร่าง แล้วถ้าเราสามารถ <coughs> แปลงร่างเป็น monster ได้เนี่ย monster ก็จะไม่ตีเราเว้ย แล้วเราจะได้แบบเอฟเฟกต์ของ monster ตัวนั้นๆมาด้วย เช่นถ้าผมแปลงร่างเป็นซอมบี้อ่ะ ซอมบี้ก็จะไม่ทำร้ายผม แต่กลับกัน ถ้าพอถึงเช้าปุ๊บ แล้วผมยังไม่คืนร่างเป็นมนุษย์อะ ผมก็จะโดนเผาไหม้เว้ย เพราะผมเป็นซอมบี้ ฉะนั้นแล้วการเป็นแปลงร่างเป็นตัวอะไรเราต้องแบบ ระมัดระวังด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องลงไปหาเพชรก่อน แต่มันมีไอเทมหนึ่งอะที่สามารถทำให้เรากลับ เป็น มนุษย์ปกติ ใช่ คือ วิธีการผมขอพูดก่อนเลย คือวิธีการที่เราจะแปลงร่างได้ มันต้องใช้อุปกรณ์หนึ่ง ซึ่งเราต้องแล้วเนี่ยพอเรามีอุปกรณ์นั้นปุ๊บใช่ไหมให้เราไป แตะเอาอุปกรณ์นั้นไปตีที่ monster ตัวที่เราต้องการจะเป็น เช่น ผมอยากจะเป็น creeper ผมเอา ไอเทมนั้นอะไป ไอ้นี่ใส่ creeper อันนี้ผมก็จะแปลงร่างเป็น creeper เว้ย แล้วถ้าสมมติถ้าเราไม่มี อุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้เราคือร่างเป็นมนุษย์อะถ้าเราไม่มีนะ คือเราก็ต้องไปหา monster ไอ้ creeper ไอ้ monster ตัวนั้นอะ เพื่อเราให้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเจอ กับ เหมืองหนึ่งไอ้อันนี้มันไม่เหมือง อันนี้มันเป็น ravine ซึ่งเป็น ravine ที่ข้างบน ไม่นี่ข้างบนว่ะ ซึ่งดูจากทรงแล้ว ravine ตรงเนี้ยมันเหมือนจะไม่มีเพชรว่ะ เพราะปกติ ravine อ่ะมันจะต้องมีอีซีกับเพชรเว้ย ใช่ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่มันต้องมีเพชร อ๋อ ผมลืมไปว่าไอ add-on ที่ผม ใส่ลงไปอ่ะ ไอ ตัดต้นไม้ทีเดียวได้ทั้งต้นอ่ะ คือถ้าเราขุดแร่ โดยการกด shift ใช่ป่ะ แร่นั้นมันก็จะ ถูก หายไปทั้งกองใช่ แล้วคือผม ลืมปลูกเมล็ดข้าวไม่เป็นไร แต่ต้องปลูกตอนเช้า เพราะตอนนี้มันมืดอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมลืม เปิดว่า เราถึง Y เท่าไหร่แล้ว ใช่ ลืมเปิด Y โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องเปิด Y ก่อนเว้ย โอเค นี่ เปิด Y ก่อน เอ้ย เปิด พิกัดก่อน ใช่ เนื่องจากเราใส่อ่อนใช่ป่ะเราก็ไม่ต้องกังวล ว่ามันจะทำอะไรใช่มัน พอเราใส่อ่อนนะมันก็น่าจะทำภารกิจไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ ทำภารกิจไม่ได้เราก็เปิดอันนี้เลย แล้วก็ตาย ของไม่ตกแล้วเราก็ปิด มันเป็นการเปิดเชนที่สามารถใช้คำสั่งได้นะ โอเค นี่โอเค เท่านี้ผมก็ตายของ ไม่ตกแล้วใช่ แต่ในซะเราต้องลงไปแบบปลอดภัยนิดนึง แล้วต้องมีความกลัวตายนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันมืดไงถ้าเรา มาตายตอนเนี้ยแล้วเราไม่เซฟ นอนไว้คือเราอาจจะ เจอพวกแบบ monster ใช่ ซึ่งตอนนี้ ขอขุดถ่านตรงนี้นิดนึง มันไปไม่หมดว่ะ หรือว่าอ๋อผมน่าจะอยู่ไกลเกินไปเว้ย แป๊บนึง นี่เห็นไหม แต่ว่ามันก็ขุดได้ไม่หมดนะ แป๊บนึงก่อน ค้างตอนนี้ค้างละ เครื่องผมตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะ ฮัลโหล